ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วพวกริมุรุได้ดื่มเหล้ากับเอลเมเซียและได้พูดถึงแผนการของพวกเขา และเช้าวันรุ่งขึ้นของวันนั้น ขณะที่สำนึกผิดว่าพวกเขาพูดมากเกินไป พวกเขาทั้งสามคนก็ได้มานั่งประชุมกัน แล้วในตอนนั้นก็ได้มีคนเอ่ยขึ้นมาว่า เออ เรื่องเมื่อวาน ริมุรุก็ได้พูดว่า อืมจำได้นั่นน่ะดันพูดเรื่องที่จะพูดออกไปไม่ได้ซะแล้วเนอะ และเอลเมเซียก็พูดว่าหืม แต่โยไมก็ได้พูดต่อดะได้โปรด ได้โปรดเก็บเป็นความลับทีเถอะครับ ถ้าแผนล่มเอาตอนนี้ โยมาก็ยังพูดไม่จบ เอเมเซียก็ได้พูดว่า โธ่ไม่ต้องกังวลไปหรอก กัดจัง ถึงจะหลุดปากเพราะว่าเมา แต่ข้าก็รักษาสัญญานะ ด้วยเหตุนั้นจึงได้เกิดสนธิสัญญาระหว่างผู้ริโมโรในด้วยผลมาจากความผิดพลาดในการสนทนาในตอนเมาด้วยประการเช่นนี้ จากนั้นมาผู้ริโมโรก็ค่อยๆ เดินหน้าตามแผนการ เพราะมีผู้นำของสองมหาประเทศอยู่ เรื่องจึงง่ายดายการปกครองตะวันตกจากโลกเบื้องหลังก็คงดำเนินต่อไปอย่างรวดเร็ว จนถ้าคนอื่นมาได้ยินเข้าก็คงจะตกใจ เพียงแค่ไม่กี่เดือนก็รวบรวมองค์กรอาชญากรรมไว้เป็นหนึ่งเดียว และถือกำเนิดเป็นองค์กรลับลิเอกาสามปาดเมา บรรดาสมาชิกต่างก็พากันงงถึงที่มาของชื่อ ลิเอกากันใหญ่เลย แต่พวกริมุรุก็ไม่รู้เรื่องนั้น แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พูดถึงด้วย ช่างมันเถอะแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือความคืบหน้าของแผนการต่างหาก เหล่าผู้คนยากจน ผู้ถูกกดขี่อยู่ในแต่ละประเทศ ได้องค์กรลับเอลิก้า ที่เป็นขุมพลังใหม่ที่พึ่งพาจากนั้นพอผ่านการทดสอบความเหมาะสมเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็จัดสรรบุคลากรตามความถนัด โดยเฉพาะถ้าลงความคิดเห็นกันแล้วว่าถ้ามีฝีมือก็จะเชิญมาที่ประเทศของริมารุเพื่อให้พวกเขาได้รับการศึกษาเป็นเรื่องเป็นราว และคนที่โดนยัดเยียดหน้าที่ที่ยุ่งยากนี้ให้ก็คือเกนด้าเอ็ดลี่อดีตหนึ่งในสามเซียนนักรบซึ่งตอนนี้ก็เป็นลูกน้องของโซเอเห็นบอกว่าจะงานสกปรกหรืองานอะไรก็จะทำเลยให้แสดงบทเป็นบอสผู้องอาจส่วนลูกน้องของเกนด้าก็ให้จีราดที่เคยเป็นหัวหน้ากองทหารรับจ้างเวล กับเอเลเมนต์ทาเลอร์ผู้ใช้จิตวิญญาณที่เป็นลูกน้องของเขาที่ชื่อว่าไอซ์ตามไปสองคนสองคนนี้ก็เคยทำงานที่นานาประเทศของตะวันตกมาก่อนเรื่องรวบรวมคนเถื่อนก็เป็นงานถนัดมีชื่อเสียงในโลกเบื้องหลังและช่วยเหลือเกนด้าได้ดีเหมือนทุกคนจะพากันเข้าใจว่า ลิเอกาจะหมายถึงสามคนนี้ ที่จริงแล้วก็เป็นแค่เรื่องของคนเมาสามคน แต่ดันเข้าใจผิดไปแบบเท่ๆว่าเป็นการมัวเมาในความฝัน ก็เลยได้เก็บเป็นความลับเอาไว้ในใจแทน และนี่แหละคือองค์กรใต้ดิน ต่อมาก็เป็นองค์กรที่จะทำงานในโลกเบื้องหน้า ถ้าให้องค์กรเดียวจัดการสักวันหนึ่งก็ต้องฟอนเฟะแน่ เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นก็เลยจัดตั้งองค์กรเพื่อมาค้านอำนาจกันนับว่าเป็นการที่ดีกว่า พวกริมูรุที่คิดแบบนั้นก็เลยได้จัดตั้งสององค์กรขึ้นมา องค์กรแรกก็คือองค์กรหน้าใหม่ที่โยไมคุงเป็นผู้ดูแล โดยมีสมาชิกที่ได้รับการศึกษาในอาณาจักรเบอร์มูลเป็นหลัก และคอยทำการค้าโดยทำงานร่วมกันกับสภาไปด้วย ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือสหพันธ์การค้าสี่ประเทศ มีประเทศเทมเพสของพวกริมูรุเป็นผู้นำ ร่วมด้วยอาณาจักรเบอร์มูล อาณาจักรฟาเมนัสและอาณาจักรคนแค เพราะตัวแทนก็คือโยไมคุงก็เลยเป็นที่รู้จักกันดีว่าริมูรุก็มีส่วนเอี่ยวด้วย องค์กรที่สองเป็นสมาคมพ่อค้าของนานาประเทศฝั่งตะวันตกที่คุณเอลเมเซียคอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง กษัตริย์โดแลนจากอาณาจักรแม่ทัพโดแลนก็เป็นคนออกเงินทุนและตั้งขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ จึงได้รวบรวมพวกตระกูลลอโซ่ที่เหลืออยู่เข้ามาได้ แม้จะกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของเหล่าคนแข็งแกร่งที่คิดจะล้างแค้น ต่อพวกริโมรุแต่ก็ได้กำลังคนมากผิดคาด ทางนี้ก็จะเรียกกันว่า เครือบริษัทสี่ภาค ตัวแทนก็คือลูกชายคนโต คนหนึ่งของกษัตริย์โดแลน เห็นว่าเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากลอสโซที่มีฝีมือ มีแค่กษัตริย์โดแลนกับลูกชายของเขา เจ้าชายฟิกาโล และโดแลนเท่านั้นที่รู้ความเกี่ยวข้องของคุณเอลเมเซีย และยอมเข้าร่วมแผนการของพวกริโมรุโดยแลกกับการคุ้มครองจากคุณเอลเมเซีย และกษัตริย์โดแลนก็เคยพูดเอาไว้ว่า ในตระกูลลอโซถ้าไม่ได้รู้จักปรับความคิดให้ยืดหยุ่นก็ไม่มีทางอยู่รอดได้ ในเมื่อได้ร่วมมือกับจอมารที่อาจจะเป็นผู้ปกครองโลกกับจักรพรรดิสวรรค์ ผู้มีอิทธิพลที่สุดในโลกทั้งทีหากไม่ตอบรับก็เท่ากับว่าเรื่องความล่มสลายนั่นแหละ เห็นว่านั่นก็เป็นคำพูดแรกที่กษัตริย์โดแลนได้กล่าวเมื่อได้ยินแผนการตระกูลลอโซ่ก็ให้ความสำคัญกับสัญญา จึงมั่นใจได้ว่าตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายยังคงทำตามสัญญาอยู่ก็จะรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆไหนๆก็พูดแล้ว ถ้าเอาส่วนของคุณเอลเมเซียกับตัวริมูรุมารวมกัน ก็เท่ากับว่าได้ถือหุ้นถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเครือบริษัทสี่ภาค คนถือหุ้นหลักก็จะเป็นคุณเอลเมเซีย เท่ากับว่าพริบตาที่ฟิกาโลหักหลัง บริษัทก็จะพังลงทันที หากเป็นฟิกาโลผู้เก่งกาจก็ไม่น่าจะเลือกทางที่โง่เขลาแบบนั้น คุณเอลเมเซียก็บอกเอาไว้ ตัวริมูรุเองก็เห็นด้วยกับความคิดนั่น ก็เลยเชื่อใจในตัวฟิกาโล แล้วปล่อยให้เป็นตัวแทนต่อไป สองบริษัทที่เริ่มทำงานพร้อมกันด้วยอารมณ์ประมาณนี้ เบื้องหน้าสองบริษัทนี้ก็เป็นคู่แข่งกันทำสงครามราคา และแข่งกันกระจายสินค้า แต่จะไม่มีการใช้กำลังแต่เป็นการปะทะกันอย่างถูกกฎหมายลิเอกาก็ได้รายงานมาว่า มีคนที่คิดว่าจะใช้ประโยชน์จากองค์กรใต้ดิน ด้วยวิธีที่สกปรกโผล่มาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าทำไมคนพวกนั้น ถึงได้เจ็บตัวทุกรายจนได้กลายเป็นเรื่องประหลาด ก็ไม่ถึงกับหยุดเรื่องได้หรอก แต่ก็อยากให้ช่วยเข้าใจว่าทำเกินไปอาจจะเกิดเรื่องขึ้นได้ ถึงจะน่าเศร้าที่มีคนเรียกใช้วิธีรุนแรง แต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ตั้งใจกันพอสมควรไม่ว่าฝ่ายไหนก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เร็วยิ่งกว่าที่ริมุรุคิดเอาไว้เสียอีก แค่ไม่กี่เดือนโครงสร้างขององค์กรก็ได้ลงตัว มีตำแหน่งงานมากมายได้เกิดขึ้นจากการแบ่งสายงาน ทั้งยังกำหนดลำดับขั้นได้แล้ว แม้แต่ตอนนี้ที่พวกริมุรุโดนจักรวรรดิรุกรานก็ยังเฟื่องฟูจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงสงคราม แล้วพ่อค้าหน้าเลือดยังไงก็มีขอบเขตกันบ้างแหละ แต่ผลประโยชน์พวกนั้นมันก็ได้ย้อนกลับมาหาพวกริมุรุอยู่ดี ควรจะเรียกว่าเป็นความชั่วร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ละมั้ง ทำทุกอย่างตามกฎหมายไปเสียหมดมันก็ไม่ค่อยถูกนักหรอก แต่เอาเถอะงวดนี้ตัวฉันก็ได้ผลประโยชน์ด้วย ก็เลยอาจจะคิดเกินความจำเป็นไปก็ได้ ก็อย่างที่ว่ามา การควบคุมอำนาจของกลุ่มเศรษฐกิจจึงได้ค่อยๆ เข้าได้ใกล้ความจริงขึ้นมาแล้ว การที่คุณเอลเมเซียมาทั้งทีที่ไม่ได้นัดหมาย ก็แสดงว่าต้องมีเรื่องด่วนไม่ผิดแน่ ถ้าลองคิดดูแล้ว หรือว่าเจ้าชายฟิกาโร่จะหักหลังกันนะ จึงจะวางแผนรับมือเพื่อกรณีนั้นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ต้องใช้หุ้นในส่วนของฉันด้วย การที่คุณเอลเมเซียมาหามันก็เข้าใจได้ ริโมพอริโมรุมาถึงเรียวกลางก็ได้รับการนำทางไปหาคุณเอลเมเซียที่รออยู่ริโมรุก็ได้พูดว่าขอโทษที่ให้คอย วันนี้มีอะไรเหรอคุณเอล ริโมรุที่พูดไปเช่นนั้นก็คิดในใจว่ายังไงก็เป็นไปได้แค่ข้อสันนิษฐาน จึงได้ถามธุระจากปากเจ้าตัวเองเลย คุณเอลเมเซียก็ดูอารมณ์ไม่ดี ได้จ้องมาทางริโมรุหน้านิ่งด้วยสายตาที่ไม่คิดจะปิดบังบรรยากาศที่อึมครึม พอเห็นเช่นนั้นริโมรุก็ได้พูดว่าอ้าวอารมณ์ไม่ดี และเอลเมเซียก็พูดว่ามันก็ต้องไม่ดีอยู่แล้วสิ เจ้านี่นะ เข้าใจดีหรือเปล่าว่าตนเองทำอะไรลงไป พอนี้เช่นนั้นริโมรุก็คิดในใจว่าอะโอโอ โกรธน่าดูเลยนะครับเนี่ย แถมดูเหมือนว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับลิเอก้าด้วยสิ และริโมรุก็ได้พูดว่าหมายถึงอะไรครับ แต่เอเมเซียก็พูดว่าคุกเข่าริโมรุก็ได้ตอบว่าอะครับ พอริโมรุไม่คิดว่าจะโดนคุณเอเมเซียโกรธตาเขียว ตัวริโมรุก็เลยคุกเข่าโอเสียทาทามิแต่โดยดี ข้างๆริโมรุก็มีโยไมคุงก็คุกเข่าอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ผิดกับริโมรุตรงที่ดูค่อนข้างจะเป็นทุกข์ และต่อมาเอเมเซียก็ได้พูดว่าริโมรุจีนนาที่ทำให้ลูกน้องหลายตนวิวัฒนาการเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พอดิฉันนานริโมรุก็คิดว่าททำไมถึงได้ ลองได้ส่งสายตาไปหาโยไมคุง จากทางสายตาแต่เขาก็ส่ายหน้าแบบสุดแรงเกิดก็แสดงให้เห็นว่าไม่ได้รู้เรื่องด้วย ถ้างานข้อมูลนั่นมันรั่วไหลมาจากไหนกันล่ะ ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเอเมเซียก็ได้พูดว่า มีการติดต่อด่วนมาจากเจ้าหนูกาเซลนาซี เห็นลังเลที่จะพูดอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็อยากจะบอกเอาไว้ก่อนนะนะ เจ้าเด็กคนนั้นซื่อสัตย์นี่นะสำหรับคุณเอลเมเซียแล้วกระทั่งกาเซลผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายหนแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นเด็ก แต่ว่างั้นเองเหรอพอไม่ได้ปิดบังอะไรก็เลยไม่ได้ตกใจเท่าไหร่นัก แต่ความเร็วในการส่งข้อมูลนี่สิมันเกินคาด และพอได้เข้าใจเช่นนั้นริมุรุก็ได้พูดว่าก็จักรวรรดิฝั่งตะวันออกมันดูร้ายกาจกว่าที่คิดก็เลยทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นทีนี้ก็คิดว่าจะปิดบังไว้ก็คงจะไม่ดี ก็เลยเชิญคุณเจนมาด้วย พอนี้เช่นนั้นเอเมเซียก็พูดว่างั้นเหรอเรื่องจริงงั้นเหรอ หลังจากที่พูดเช่นนั้นคุณเอเมเซียก็ได้ลุกขึ้นและหันหลังให้ริมุรุและมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง แผ่นหลังนั่นก็ดูเศร้าสร้อยน่าสงสารอย่างบอกไม่ถูก และทันใดนั้นเอเมเซียก็ได้หันกลับมาและพูดว่า แล้วทำไมถึงได้พยักหน้าอย่างกับเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ย ทันใดนั้นพัดที่อยู่ในมือของคุณเอเมเซียก็ได้ตีลงบนหัวของริมุรุดังโป๊ก และริมุรุก็ได้พูดว่าปะเปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้น แค่อยากให้บรรยากาศหนักอึ้งมันผ่อนคลายลงเฉยๆ และเอเมเซียก็ยังคงพูดต่อเจ้านี่นะ รวบรวมกำลังรบมหาศาลเอาไว้สักขนาดนั้น อยากจะทำอะไรกันแน่ พอนี้คำถามนั้นริมุรุก็ตอบว่าอาก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก แค่อยากจะสร้างประเทศที่อยู่อาศัยอยู่ได้อย่างสงบสุขเท่านั้นเอง พอริมุรุตอบไปเช่นนั้นเอเมเซียก็ได้พูดว่าได้ยินมาจากเจ้าหนูกาเซล ว่าไปเอาจุดเริ่มต้นตนอื่นๆ นอกจากดีเอลโบมาเป็นลูกน้องด้วย พอเอเมเซียพูดเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่า เออ ยังไม่ได้บอกสินะ ครั้งแรกที่ผมรู้สึกตัวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เอลตันก็รู้จักเทสทาราซ่าใช่ไหม ก็คิดอยู่นะว่าเก่งเป็นบ้าเป็นหลัง แต่ดูเหมือนว่าเธอก็จะเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นด้วยแหละ แล้วก็อีกสองตนที่ชื่อว่าคาเดล่ากับอัลติมารับหน้าที่เป็นอัยการสูงสุดกับตุลาการสูงสุดของประเทศเราอยู่นะ พอริมุรุได้อธิบายไปแบบนั้น คุณเอลเมเซียก็ได้ตัวสั่นเทาแล้วก็พูดว่านี่ก็เป็นเรื่องจริงสินะ หลังจากที่พึมพำแบบนั้น คุณเอลเมเซียก็ได้คุกเข่าลงตรงหน้าริมุรุแล้วจ้องมาตรงๆ จากนั้นก็ได้โยนคำถามใส่ริมุรุแบบซึ่งๆหน้า เจ้าน่าคิดจะทำลายล้างโลก เอเมเซียก็ยังพูดไม่จบริมุรุก็ได้รีบปฏิเสธว่าไม่มีทาง และเอเมเซียก็ยังพูดต่อ ถ้ามองจากคนภายนอกมันก็เห็นเป็นแบบนั้นได้อย่างเดียวนะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็รู้ตัวเลยว่าโดนโกรธแล้วเขาก็ได้รีบแก้ตัวและโยไมคุงเองก็ได้ช่วยด้วย พวกเขาก็ได้พูดคุยโต้ตอบกันอีกราวสามสิบนาที และเอเมเซียก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ถามริมุรุว่าสรุปก็คือกีกับลูดอล่าแย่งชิงชัยกัน โดยเอาตัวหมากในมือมาเล่นเกม พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุก็ตอบว่าถูกต้องตามนั้นครับ แต่ว่าเอเมเซียก็ได้หันไปถามโยไมคุงจริงเหรอกัจจัง พอได้โดนถามเช่นนั้นโยไมก็ตอบว่าเออผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดถึงขนาดนั้น แต่ก่อนอื่น เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ข้าฟังมันจะไม่ดีมั้งครับ พอในเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่ามันก็ไม่ดีหรอก แต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่ พอริมุรุพูดจบโยไมก็พูดว่าอย่าบอกว่าไอ้ที่ช่วยไม่ได้แล้วมัดมือชกนี่แหละ มันจะทำให้ผมลำบาก ริมุรุที่ได้ยินโยไมพูดเช่นนั้นก็คิดในใจว่านั่นสินะ โดนลากมาเอี่ยวด้วยเต็มๆเลยเนอะโทษทีนะ แต่ว่าฉันกับโยไมคุงก็เป็นเพื่อนกัน ต้องให้อภัยกันได้อยู่แล้วแหละ และต่อมาระหว่างนั้นเอเมเซียก็ได้พูดว่า เฮ้ย เข้าใจสถานการณ์แล้ว ถ้าโดนกีขู่มาเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเนอะ พอในเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าใช่แบบนั้นเลย ผมก็โดนกีขู่มาถือซะว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วกัน ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นโยไมคุงก็ได้พูดว่า ใช่ไหมล่ะครับแหมผมเองก็ลำบากเพราะเหตุผลนั้นเหมือนกัน วิธีการพูดของโยไมคุงก็ได้เปลี่ยนไปซะแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะกลบเกลื่อนไปได้ด้วยแฮะ คุณเอเมเซียก็ได้ถอนหายใจดังฟู่ ก็คงจะหายโกรธแล้วละมั้งถึงได้กลับมาเยือกเย็นอีกครั้ง และต่อมาเอเมเซียก็พูดอีกว่าแล้วนี่คิดจะทำยังไง พอในเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่ายังไงนี่คือ และเอเมเซียก็ได้พูดต่อเจ้าไม่ใช่คนที่จะยอมเป็นหมากของกีนี่นา และริมุรุก็ตอบว่าเออ ก็ว่าจะยอมนะ พอในเช่นนั้นเอเมเซียก็ถามอีกว่าทำไมล่ะและริมุรุก็ได้พูดว่าเออ ก็แค่คิดเฉยๆ คุณเอเมเซียก็ดูจะไม่เข้าใจว่าริมุรุคิดอะไรอยู่ ตัวริมุรุก็เลยแจ้งความคิดของตนเองให้ฟัง ที่จักรวรรดิก็ยังคงมีคนที่แข็งแกร่งที่ริมุรุไม่รู้ความสามารถอยู่ ตรงนี้การหลีกเลี่ยงการปะทะกันก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่แบบนั้นมันก็จะเป็นแค่การเลื่อนปัญหาออกไปก่อนริมุรุก็เลยมาต้องคอยระวัง มือสังหารจากจักรวรรดิแล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆไปตลอด แล้วไหนจะต้องคอยต่อสู้กับพวกมือสังหาร ถ้าพลาดขึ้นมาก็ต้องมีคนตายอีก เพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นทางนี้ก็ต้องอยากควบคุมเกมเอาไว้เอง เดิมทีสำหรับจักรวรรดิแล้วสงครามมันก็เป็นเพียงแค่พิธีกรรม เพื่อสร้างผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น จากนี้ไปก็ต้องคอยเป็นคู่มือให้อยู่ตลอด หากปล่อยเอาไว้ก็เท่ากับว่าให้เวลานอกกับศัตรูเท่านั้น และต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าผมมองแบบนั้นแหละ แค่เอาจำนวนเข้าว่ามันไม่มีประโยชน์ก็เลยว่าจะลุยด้วยกำลังหลักเท่านั้น แล้วเจรจาสงบศึกให้ได้ ทางทำอะไรกับตัวหมากของลูโดล่าได้ที่เหลือกีก็จะจัดการให้เอง ถึงริมุรุจะพูดอย่างนั้น แต่เขาก็รู้ว่าอันที่จริงกีน่ะพึ่งพาไม่ได้หรอก ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นด้วย ปัญหาตรงนี้ก็คือ จะพาใครไปด้วย และต่อมาโยไมก็พูดว่าถ้าริมูรุจะไม่เป็นอะไรแน่เหรอครับพอไดยินเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าเฮ้เฮ้โยไมคุงคิดว่าฉันเป็นใครกันเห็นแบบนี้ฉันก็เป็นหนึ่งในออกตาแกรมเชียวนะ แต่จักรพรรดิของจักรวรรดิหรือองครักษ์ก็ไม่ใช่คู่มือของฉันหรอกพอได้ยินริมูรุพูดเช่นนั้นโยไมก็ตอบว่านั่นสินะครับเทพธิดาของผม พอได้ยินเช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าหืมเทพธิดาพร้อมกับคิดในใจว่าเจ้าหมอนี่บังอาจมองตัวฉันด้วยสายตาแบบนั้นอีกแล้วเหรอ พอเจ้าเขม็งเข้าให้หน่อยก็รีบพูดใหม่เลยนะ และโยไมก็พูดว่าไม่ใช่สิเป็นท่านจอมมารที่พึ่งพาได้จริงๆครับ พอได้ยินโยไมพูดเช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าอาโอ้ก็นะไว้ใจได้เลยฮ่าฮ่า หลังจากที่ริมูรุหัวเราะโยไมก็ได้หัวเราะตามไปด้วยว่าฮ่าพวกเขาก็ได้หัวเราะเสียงดังก็แค่ทำเป็นเทพไปเท่านั้นงั้นแหละ ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็จะเพ่นกลับมาถึงตอนนั้นก็ต่อให้มุดหัวกลับก็ไม่ว่าอะไรแล้วคิดมากไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ระหว่างที่ริมูรุกับโยไมกำลังหัวเราะให้กันอยู่นั้นเอเมเซียก็ได้พูดว่า โหจะหยุดโดยจัดการแค่กับลูกน้องของจักรพรรดิลูลาล่าหรือจะเด็ดหัวผู้เป็นนายเลยล่ะคิดแบบไหนอยู่ช่วยบอกหน่อยได้ไหม เล่นถามมาซะว่าผมชนะแน่งี้มันก็ลำบากสิแต่เรื่องนี้ก็ตัดสินใจไว้แล้วริมูรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้ตอบว่าเป็นไปได้ก็จะไม่ฆ่าดูจากเงื่อนไขชนะของเกมแต่แค่ทำให้คนอื่นนอกจากลูลาล่าหมดทางต่อสู้ก็เท่ากับว่ากีชนะแล้วต่อจากนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผมควรจะเข้าไปสอดเมื่อริมูรุได้ตอบแบบนั้นคุณเอลเมเซียก็ได้พยักหน้าท่าทางจะพอใจ แล้วเธอก็พูดว่าเข้าใจแล้วทุ่มสุดตัวอย่าให้ข้าผิดหวังล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาข้าจะช่วยดูแลประเทศของเจ้าให้เอง พอได้ยินเอลเมเซียพูดเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าขอที่เธอเลิกพูดเป็นลางแบบนั้นได้แล้วและริมูรุก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องห่วงหรอกผมเกลียดการเสียสละตนเองมากเลยล่ะถือคติว่าทุกคนต้องมีความสุขด้วยกันเพราะงั้นไม่คิดจะไปตายอยู่แล้วนะพอตอบไปแบบนั้นคุณเอลเมเซียก็ได้ยิ้มอย่างมีความสุขและเอลเมเซียก็พูดว่า แบบนั้นแหละดีวางใจเถอะถ้าเจ้าตายขึ้นมา โลกก็คงจะถึงกาลอวสานแน่สัตว์ประหลาดที่เลี้ยงจุดเริ่มต้นดีเอลโบจนเชื่องได้เป็นคนแรกนอกจากเจ้าก็ไม่มีใครแล้วพวกจอมมารที่เจ้าได้สร้างขึ้นมาก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงเข้าไปพัวพันกับสงครามได้ฟังนะเรื่องที่เจ้าคิดจะทำห้ามทิ้งมันกลางคันเด็ดขาดห้ามลืมเป็นอันขาดเลยล่ะ นั่นก็เป็นคำเตือนจากใจจริงของคุณเอลเมเซียเอริบรุก็ได้ตอบกลับไปว่ารู้แล้วล่ะนะจริงๆนะ ดังนั้นตัวริบรุจึงได้สาบานด้วยสีหน้าที่จริงจังเช่นกันเกมมันก็ได้มาถึงฉากสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนผู้ริบุรุก็จะได้รับชัยชนะแต่ว่าถ้าพลาดไปสักอย่างมันก็จะมีความเสี่ยงที่สถานการณ์มันจะพลิกผันต้องใจเย็นและระมัดระวังก่อนอื่นก็ต้องติดต่อกับยูกิเพื่อปรึกษาวิธีการรับมือกับจักรพรรดิอุลล่าดีกว่าและแล้วในวันถัดมาพวกริมูรุก็ได้ออกเดินทางไปยังจักรวรรดิ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าต่อไปมันเป็นบทคั่นนะครับ ผมก็เลยจะแยกเป็นตอนไปนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ